ปัจจุบันนั้นเนี่ยหลายๆคนนั้นก็ชอบสั่งอาหารนะครับทางออนไลน์
อืม
หรือว่าอาหาร
ใช่ค่ะ
Delivery ร้านค้าต่างๆก็เหมือนกันครับ ก็มักจะขายอาหารเนี่ยผ่าน Delivery แต่ปรากฏว่าคุณผู้ชมครับ มีหนุ่มญี่ปุ่นเนี่ยเขาหัวใสฮะ เขาไปโกงแพลตฟอร์มส่งอาหาร แล้วก็กินฟรีไปกว่า 1,000 มื้อ
อ้าว
แต่ว่าสุดท้ายไม่รอดฮะ
ค่ะ
โดนจับกุมตัวคุณผู้ชม นี่เป็นกลโกงของหนุ่มญี่ปุ่นนะครับเขาตกงานนะฮะแล้วเขาไปเปิดบัญชีลูกค้าเนี่ยกว่า 120 ครั้ง เพื่อหลอกสั่งอาหารแล้วก็ขอคืนเงิน ได้กินฟรีมากกว่า 1,000 มื้อในเวลา 2 ปีครับ สำนักข่าวเจแปนไทม์รายงานนะครับว่ากรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นไปจับกุมตัวชายชาวญี่ปุ่น ในข้อหาฉ้อโกง โดยอาศัยช่องโหว่ในระบบการจัดส่งอาหารของแพลตฟอร์มส่งอาหารรายใหญ่ คิดมูลค่าความเสียหายคุณผู้ชม มากกว่า 3.7 ล้านเยน ตีเป็นเงินไทยราวๆ 800,000 บาทครับ
ค่ะ
ผู้ต้องหารายนี้ก็คือทาคุยะฮิกาชิโมโตะอายุ 38 ปี เขาโดนตำรวจเมืองนาโกย่าจังหวัดไอจิ จับกุมตัวในช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมา หลังจากที่เขาสั่งอาหารจากแพลตฟอร์ม ให้บริการจัดส่งอาหาร 1,000 กับอีก 95 ครั้งคุณผู้ชม
อืม
แต่หลังจากที่กินอาหารทั้งหมดแล้ว เขากลับใช้เล่ห์เหลี่ยมเพื่อหลอกให้แพลตฟอร์ม คืนเงินค่าอาหารให้กับเขากลับด้วย
โอ้
นะครับ วิธีการของเขาเริ่มจากเลือกบริการจัดส่งอาหารแบบไร้สัมผัส ผ่านแพลตฟอร์ม จากนั้นก็อ้างว่ายังไม่ได้รับอาหาร แล้วก็แจ้งไปยังแอปพลิเคชันที่เขาสั่งเนี่ยแหละ
อืม
เพื่อขอรับเงินค่าอาหารกลับคืนมา หนึ่งในแผนการหลอกกินครั้งล่าสุดของเจ้าตัวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคมที่ผ่านมา เมื่อฮิกาชิโมโตะนั้นเนี่ยสร้างบัญชีใหม่บนแอปจัดส่งอาหารที่ชื่อว่าเดแมแคนโดยใช้ชื่อและที่อยู่ปลอมครับ หลังจากที่มีการจัดส่งออเดอร์ของเขา ซึ่งประกอบไปด้วยไอศครีม ข้าวกล่อง สเต็กไก่ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็แจ้งผ่านฟีเจอร์แชทของแอปว่าไม่ได้รับอาหาร แล้วก็ให้ได้คืนเงินกลับมา เขาก็ได้รับเงินคืนมา 16,000 เยน ต
อืม
ีเป็นเงินไทยก็ราวๆประมาณสัก 3,400 บาทคุณผู้ชมนะครับ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจเปิดเผยว่าเขาเนี่ยตกงานมานานหลายปี ก็สมัครใช้บัญชีลูกค้าในชื่อต่างๆเนี่ย124 บัญชี บนแพลตฟอร์มออนไลน์ เพื่อใช้ในการหลอกกินฟรีครับคุณผู้ชม ตั้งแต่เดือนเมษายนปี 2566 คุณผู้ชม
โอ้
นะฮะ
2 ปีอะ
โดยเขามักจะลงทะเบียนแล้วยกเลิกการเป็นสมาชิกภายในเวลาไม่กี่วันหลังจากสมัคร เขาสามารถหลบเลี่ยงการจับและก็การติดตามของเจ้าหน้าที่เนี่ยมาโดยตลอด รวมถึงการระบุตัวตน ก็ทำให้เป็นเรื่องซับซ้อน วิธีของเขาก็ซื้อบัตรโทรศัพท์เติมเงินครับ ไว้เป็นจำนวนมาก จากนั้นก็นำไปใช้ในการลงทะเบียนบัญชีผู้ใช้แอปส่งอาหารด้วยชื่อและก็ที่อยู่ปลอม เมื่อทำแผนสำเร็จก็จะยกเลิกบัญชีดังกล่าวอย่างรวดเร็ว ตัวเขาเนี่ยให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแบบนี้คุณผู้ชมบอกว่าแรกๆเนี่ยก็จะลองใช้ดูว่าแอปเหล่านี้เนี่ยมันมีช่องโหว่หรือเปล่า
อืม
โกงได้หรือเปล่า
อา
แต่พอมันโกงได้เนี่ยเขาบอกว่าทีนี้เนี่ยเขาหยุดไม่อยู่แล้ว
โอ้โฮ
โกงทุกวันนะฮะ ด้านแอปพลิเคชันเนี่ยก็ เปิดเผยแผนการโต้ตอบต่อกลโกงดังกล่าวโดยให้คำมั่นว่าเดี๋ยวจะมีการปรับปรุงกระบวนการยืนยันตัวตนของลูกค้าและกำลังดำเนินการติดตั้งระบบแจ้งเตือนเพื่อตรวจจับกิจกรรมซื้อขายที่ผิดปกติเพื่อป้องกันการหลอกลวงในลักษณะเดียวกันนี้ในอนาคตด้วย
2 ปี 1,000 มื้อ ก็รวมแล้ว
800,000
800,000 บาทไทยนะคะเยอะมากค่ะ
โอ้โห คุณผู้ชม
มาอีกที่หนึ่งเหตุการณ์ค่ะเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่หัวขโมยคนหนึ่งนะคะเขาปลอมตัวไปเพื่อที่จะไปฉกเงินในงานแต่งงานนะคะจากบ้านคู่บ่าวสาวคู่หนึ่งค่ะแล้วหัวขโมยคนนี้เนี่ยเล่าวิธีในการทำเพื่อที่จะได้เงินจำนวนนี้มาด้วยค่ะหนุ่มจีนรายนี้นะคะโดนจับกุมค่ะในข้อหาขโมยเงินที่แขกในพิธีแต่งงานมอบให้เป็นของขวัญแก่บ่าวสาวจำนวนแล้วเนี่ย 380,000 หยวนหรือว่าเงินไทย 1,700,000 บาทค่ะจากบ้านหลังหนึ่งนะคะซึ่งเพิ่งจะจัดงานแต่งงานไปค่ะ โดยเจ้าหน้าที่เนี่ยเปิดเผยว่าตัวเขาเองเนี่ยนะคะสืบข้อมูลของบ้านเหยื่อจากการโพสต์บนโซเชียลมีเดียค่ะเกี่ยวกับการฉลองงานแต่งงานของคู่บ่าวสาวและโจรรายนี้ที่มีนามสกุลว่าเผิงนะคะ เหมือนว่าเป็นเจ้าทุกข์ที่ถูกจับกุมไปเมื่อ 2 ตุลาคมที่ผ่านมาที่บ้านในมณฑลเจียงซีค่ะหลังจากที่เขาเองดูวิดีโอการฉลองแต่งงานของคู่บ่าวสาวหลายคู่หลังจากนั้นเขาก็เล็งเป้าค่ะเขาก็ค้นหาคลิปวิดีโอเกี่ยวกับงานในบริเวณใกล้เคียงกับที่พักของเขานะคะแล้วก็พบคลิปวิดีโอที่โพสต์เอาไว้เมื่อวันที่ 29 กันยายน 2568 ค่ะซึ่งมีแขกคนหนึ่งเนี่ยเรียกเจ้าภาพในงานนี้นะคะ ข้อมูลนี้ก็กลายเป็นแรงกระตุ้นให้เขาได้ใช้แอปพลิเคชันนี้เพื่อค้นหาครอบครัวที่มีนามสกุลว่าเผิงในหมู่บ้านนี้และคืนวันนั้นตัวเขาเองเนี่ยก็ปลอมตัวด้วยการสวมวิกผมเดินทางไปยังหมู่บ้านที่จัดงานก็คือเทียซานค่ะแล้วก็บุกเข้าไปในบ้านของเหยื่อขโมยเงินสดทั้งหมดที่เหยื่อเก็บเอาไว้ในกล่องเนี่ยเอาไปหมดเลยค่ะเช้าวันรุ่งขึ้นเหยื่อเลยไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่นะคะหลังพบว่าตื่นมาแล้วเงินมันหายไปจากบ้านค่ะโดยระบุว่าเงินจำนวน 380,000 หยวนเนี่ยไม่เพียงแต่นั้นนะคะยังมีเงินในซอง ซึ่งเป็นของขวัญแล้วก็เงินสินสอดนะคะที่ให้ไปด้วยค่ะเอาไปหมดเลยนะคะ เหยื่อเนี่ยสงสัยว่าการโจรกรรมครั้งนี้อาจจะเป็นฝีมือของแขกคนใดคนหนึ่งที่มาร่วมงานเจ้าหน้าที่ก็ได้สอบถามเพื่อนบ้านของเหยื่อเพื่อตรวจสอบทางภาพวงจรปิดในพื้นที่แล้วก็ไปพบภาพของโจรแซ่เผิงคนนี้ถือกระเป๋าเดินทางออกจากพื้นที่ไปนะคะจากการตรวจสอบคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมเจ้าหน้าที่สามารถแกะรอยรถของนายเผิงนี้ที่ประกาศไปยังบ้านของเขาเองค่ะซึ่งกำลังซ่อนตัวอยู่พอดีจากนั้นก็พบว่าเขาเองเนี่ยนำเงินที่ขโมยเอาไปเก็บไว้ในร้านของภรรยาของเขา โดนจับกุมตัวเผิงยอมรับว่าเขาติดการพนันมีหนี้สินจากการพนันจำนวนมากแล้วก็อธิบายว่าเขาเลือกเหยื่อจากครอบครัวที่จัดงานแต่งงานเนื่องจากพวกเขามีแนวโน้มที่จะเก็บเงินสดไว้ที่บ้านในระหว่างที่กำลังจัดงานและเลือกที่จะลงมือหลังงานแต่งงานไม่นานเนื่องจากครอบครัวบ่าวสาวมักจะยังไม่ทันได้นำเงินใส่ซองเนี่ยออกไว้ไปเก็บในที่ปลอดภัยนะคะสำหรับในพื้นที่ชนบทอย่างเจียงซีเนี่ยบ่าวสาวมักจะได้รับเงินใส่ซองประมาณ 20,000 ถึง 30,000 หยวนนะคะก่อนหน้านี้นะคะเผิงเองก็เคยขโมยเงินในจำนวนใกล้เคียงกับจำนวนดังกล่าวมาแล้วจากครอบครัว2ครอบครัวที่เพิ่งจะจัดงานแต่งงานไปค่ะ
ครับก็คือใครที่ชอบโชว์นะฮะทรัพย์สินก็จะเป็นที่หมายปองของ พวกผู้ร้ายแบบนี้ และนี่คือเขาค้นหางานแต่งใกล้ฉันนะฮะแล้วก็ไปยังบ้านงานแต่งนะครับเพื่อไปขโมยทรัพย์สินสินสอดด้วยเงินใส่ซองด้วยนะครับคุณผู้ชมก็เอาไปแต่ว่านี่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็จับได้แล้ว
ฉลองครบรอบ 5 ปี Top News
เพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าว เชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็น Top Fan Top Member เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะ
สมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ 5,000 บาท รับกระเป๋าเดินทางและ Member Card พร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี 2569 ส่วนลด 20% สินค้า Top News ส่วนลด 10%ทัวร์กับ Top News ลุ้นจับรางวัล 6 ครั้งต่อปี
ลุ้นรับทองคำแท่ง 128 รางวัล
และ voucher ทัวร์ 120 รางวัล
รวมมูลค่ากว่า 5 ล้านบาท
สอบถามข้อมูลโทร 02-481-5677 หรือ Line @TopShopping พิเศษโปรโมชั่นถึง 30 พฤศจิกายน 2568 ซื้อ member ทุก 2 ใบ รับส่วนลด 10%